สวัสดีค่ะ แป้งนะคะ ขวัญชนกทวนวิจิตร เป็นประธานบริษัทวิงไวท์พานาเซียจำกัด และบริษัทวิงไวท์แมนูแฟคเจอริ่งจำกัดค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็มีตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยนะคะ จำหน่ายผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเสริมอาหารแล้วก็สกินแคร์ค่ะ ก็คือส่งออกต่างประเทศด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์นะคะ แล้วก็มีเพื่อนบ้านของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นกัมพูชา ลาว พม่าค่ะ คือชีวิตแป้งเกิดมาก็คือแป้งเป็นเด็กบ้านนอกอยู่ต่างจังหวัดค่ะ อยู่ที่จังหวัดลพบุรีค่ะ แล้วคือพอมันมีช่วงที่เราเข้ามหาลัยอะค่ะ ทางบ้านเนี่ยเกิดปัญหาก็คือที่บ้านน่ะล้มละลาย ไม่สามารถจะเรียนต่อได้ เพราะว่าเขาไม่มีเงินส่งเรียน แต่ในการที่เราเหมือนโดนปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กอะค่ะว่าคนเราเนี่ยโตมาเนี่ยจะประสบความสำเร็จต้องเรียนหนังสือให้จบอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยขอร้องแม่ว่าถ้าไม่มีเงินส่งเรียนเนี่ยเดี๋ยวเรากู้กยศเรียนก็ได้ เดี๋ยวเราหาเงินเรียนเองก็ได้ขอเรียนได้ไหมนะคะแม่ก็เลยยอมให้เราเรียน ทางบ้านเขาก็ไม่มีเงินนะคะ แป้งก็รู้สึกว่าเอ้ยเราต้องทำทุกอย่างที่ทำได้เลย ช่วงเย็นมาค่ะ ก็ไปเสิร์ฟโต๊ะจีนได้วันละร้อยก็ไปค่ะ นอนดึกตลอด หรือว่าไปขายรองเท้าบนห้างเงี้ยค่ะ ได้วันละร้อยห้าสิบวันละร้อยก็ทำตลอดเลย เราก็คิดว่าเอ้ยเราจะทำอะไรได้อีก ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ขายออนไลน์เลย ก็คือเริ่มสั่งสินค้าทางอินเทอร์เน็ตอะค่ะ ด้วยเงินลงทุนจากเงินกยศเลย หนึ่งพันหกร้อย บาท จะมีเงินก็แค่ก้อนนี้ค่ะ ไปลงทุนซื้อสบู่ร้อยก้อน ก็คือมาขายให้เพื่อนเลยขายก้อนละห้าสิบ พอเราทำมาสักพักอะค่ะ แล้วก็เรียนจบ ตอนนั้นนะเราก็เริ่มคิดแล้วว่าเอ้ยเราจะทำยังไงต่อดี เราจะไปหางานประจำทำ หรือว่าเราจะต่อจากธุรกิจนี้ดีค่ะ สิบปีที่แล้วเนี่ยถ้าเริ่มขายออนไลน์เนี่ยคือหยิบอะไรก็ขายได้ ใครก็ซื้ออย่างเงี้ยค่ะ เราก็เริ่มทำตรงนี้จริงจังเลย คำทางมาเนี่ยผิดถูกอะเรื่องระบบตัวแทนจำหน่ายทางออนไลน์หนูก็คิดเองหมด ไม่มีโค้ชอะไรสอนเลยสมัยก่อนก็ทำด้วยตัวเองมาตลอดเลย ครั้งหนึ่งเลยที่เราแบบจำขึ้นใจเราจะจดจำไปตลอดชีวิตเลยค่ะ ก็คือเป็นตอนนั้นเป็นโปรเจกต์เจลแอลกอฮอล์ ช่วงโควิดรอบแรกเลย คือบริษัทเราเนี่ยขาดทุนไป สามสิบ ล้าน ตัวแทนจำหน่ายหรือว่าลูกค้าเนี่ยออเดอร์มาได้ยังไง สองล้านชิ้น ปรากฏว่าเราไม่สามารถผลิตได้ตามระยะเวลา คือหลังจากนั้นก็คือขาดทุนเลย สามสิบ ล้านค่ะ ถามว่าตอนนั้นเครียดไหมคือหนูร้องไห้เลย คือเงิน สามสิบ ล้านอะเนาะหนูเดินเข้าไปในโรงงานนะคะภาพนั้นยังติดตาเลย โกดังใหญ่มากแล้วมีแบบทั้งขวดทั้งแพ็กเกจที่เป็นล้านชิ้นนะคะที่ลูกค้า cancel ที่เราต้องรับผิดชอบว่าเราผลิตในตามระยะเวลาที่ลูกค้าจองไม่ทันอย่างเงี้ยค่ะก็ยืนร้องไห้แล้วก็คิดว่าเอ้ยเนี่ยสิ่งที่เราทำมาหลายปีเนี่ยมันพังเพราะ ความไม่รอบคอบของตัวเราเองหรือมันเป็นสถานการณ์ที่เราไม่สามารถ control ได้ ความรู้สึกตอนนั้นนะตัวแป้งเองอะคิดแล้วว่าเราอะเกิดมาเนี่ยเรามาจากศูนย์หนูเกิดมาเนี่ยคือหนูไม่ได้ขอเงินพ่อแม่มาลงทุนเราเกิดมาเรามีเงินลงทุนจากเงินกู้กยศหนูก็เลยรู้สึกว่าไม่เป็นไรเงินที่เราล้มไปอะค่ะเราเริ่มใหม่ได้ แบรนด์ของเราเนี่ยก็จะพัฒนาในเรื่องของเป็นผู้ผลิตเองเพราะว่าตัวแป้งเองเนี่ยคือชอบคิดค้นสูตรนะคะชอบอยู่กับทีมวิจัยตอนนี้เนี่ยเราก็มีโรงงานผลิตนะคะสองแห่งโรงงานแห่งที่สามนะคะก็จะมีในส่วนของตัวเจลลี่เพิ่มขึ้นเป็น gummy แล้วก็ตัว softgel เม็ดตอกแล้วเวลาที่มันมีนวัตกรรมใหม่ๆเนี่ยเราจะตื่นเต้นมากเราจะชอบมากแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยเราอยากจะให้ลูกค้าได้ลองอะไรใหม่ๆอะไรดีๆอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยตัดสินใจที่ผลิตเองเลยในทุกๆอย่างค่ะ ปีนี้ก็ปีที่สิบเอ็ดเนาะที่ผ่านมาหนูก็บอกเลยว่าถ้าเราจะลงทุนเนี่ยเราต้องมองแล้วคุณภาพชีวิตของตัวแทนแล้วก็สิ่งสำคัญคือผลลัพธ์ของลูกค้าเราถึงลงทุนเนี่ยหลายร้อยล้านบาทนะคะเพื่อสร้างโรงงานผลิตของเราเองนะคะแล้วตอนนี้ก็คือขยายกำลังการผลิตให้เพียงพอต่อความต้องการของผู้บริโภคค่ะ ก็สำหรับใครนะคะที่อยากเริ่มทำธุรกิจนะคะเกี่ยวกับความงามนะคะไม่ว่าจะเป็น skincare healthcare นะคะแป้งอยากจะบอกเลยว่าธุรกิจนี้เติบโตไปได้ไกลกว่านี้มากๆแน่นอนแต่สิ่งสำคัญเลยเวลาเราทำธุรกิจเนี่ยคือเราจะต้องตั้งใจแล้วก็โฟกัสในสิ่งที่ทำให้ชัดเจนอย่างตัวแป้งเองเนี่ยคือถ้าแป้งทำอะไรเนี่ยแป้งเป็นคนที่แน่วแน่มากๆบางทีเนี่ยการทำแค่สักพักหนึ่งเนี่ยมันอาจจะยังไม่ทำให้เราเห็นผลที่มันชัดเจนอยากจะให้โฟกัสแล้วก็ทำมันซ้ำๆอะค่ะทำจนวันหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวความสำเร็จเนี่ยมันจะส่งเสียงเองว่าเราเนี่ยประสบความสำเร็จแค่ไหนค่ะ